สวัสดีค่ะ ไชโย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว พร้อมกับพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ภายใน สวนบ้านพี่ชื่นเนาะนี่ หน่อไม้ก็ออกแล้วชะอมก็ทอดยอดแล้ว ใบนางรักก็ออกหมดแล้ว ก็มีบวบให้กินสองสามลูก ส่วนฟักทองนี้พี่ชื่นก็ซื้อมานะคะเนี่ยนี่ นี่ฟักทองกับผักหวานตัวนี้ต้องซื้อมาก่อนนี่ค่ะมะละกอ มะละกอนี่ก็ในสวนพี่ชื่นเองจ้ะมะเขือมะละกอ ของกินเล็กๆน้อยๆที่ว่าเราทำปลูกเองได้นะคะ พืชผักสมุนไพรทั้งนั้น เป็นอาหารเป็นยา ส่วนที่พี่ชื่นเตรียมไว้นี่แกงได้หมดเลยนะคะ แกงอ่อมได้ แกงเลียงได้ แกงเผ็ดได้ แกงคั่วได้ ทุกอย่างจะเป็นเมนูอาหารหมดเลยค่ะ แกงป่าผักรวมนี่โอ้โหยิ่งสุดยอดใหญ่เลยใส่มะละกอสับนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีในนี้พี่ชื่นจะให้ดูโน้นี่ค่ะ ก็จะมีใบชะพู ใบอะไรผักหวานจีนหรือว่ายอดคันทรงนะคะ ก็มีหน่อไม้อ่อนๆพี่ชื่นบุกเข้าไปเก็บมานี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีผักผงชูรสผักผงชูรสนี่อร่อยมากเลยนะคะจะแกงเลียงแกงเผ็ดแกงอ่อม แกงส้มอะไรได้หมดอะผัดน้ำมันหอยก็ได้นะคะนี่ค่ะ ส่วนยอดนางรักนี่ก็เราไว้ทานเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะคะ ยอดนางรักนี่ก็ลวกหรือว่ากินสดกินกับแจ่วกินกับอะไรเป็นเครื่องเคียงได้หมดเลยค่ะนี่ค่ะ ในประเทศไทยเรานี่ก็มีโอ้โหมีอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชผักสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณ ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่แบบว่า ทั้งพ่อทั้งแม่ปู่ย่าตายายที่สอนให้เรากินพืชผักสมุนไพรภายในสวนของเรานี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทอดต้มแกงผัด ทุกอย่างกินสดกิน สุกกินลวกกินอะไรได้หมดค่ะแกงส้มโอ้โหแกงส้มผักหวานนะ <laughs> ใส่มะละกอใส่เนี่ยบนโต๊ะนี้ใส่ได้หมดเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นแกงป่าผักรวมนะคะ นี่ดอกหอมด้วยนะคะโอ้โหอร่อย เดี๋ยวพี่ชื่นจะสับหน่อไม้อ่อนๆเนาะเนี่ย แล้วก็ทำทำกิน เนี่ยส่วนนี้ที่พี่ชื่นจัดไว้เนี่ยทำได้ สี่มื้อนะคะ ถ้าคนที่กินไม่มากนะคะสี่มื้อกินได้เลยค่ะเนี่ย คือเด็ดสุดแกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมนะแกงอ่อมก็ใส่ผักรวมไปเลยว่าพี่จะมาเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ แกงอ่อมแกงอะไร แกงป่าผักรวมอะไรอย่างเงี้ย จะใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่พี่ชื่นจัดมาเนี่ยนะคะ ใช้ได้หมดเลยกับพืชผักสมุนไพรในบ้านเรานี่โอ้โหมีเยอะไปหมดนะแบบ เยอะจนแบบว่าเราคิดว่านี่คือความอุดมสมบูรณ์นะยิ่งฝนตกตอนนี้นะคะโอ้โห สุดยอดอะ สุดยอดของอาหารภายในประเทศไทย ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะว่าไชโยฝนตกมาแล้วได้กินผักสดๆแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ